ค่ะทางจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสาธารณประโยชน์สะดืออีสานตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฝ่าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานแล้วกับผู้แทนภาคส่วนต่างๆได้ร่วมพลังความสามัคคีค่ะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสาธารณประโยชน์สะดืออีสานตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะก็ได้บอกว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำรินะคะเพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนค่ะในการเฮ็ดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะเพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆให้มีความเจริญเกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรค่ะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่ทรงห่วงใยและก็ทรงคำนึงถึงความดีที่มีสุขของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญค่ะและก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะแห่งสมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทุกภาคส่วนนะคะก็ต่างน้อมจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะเพื่อที่สิร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการค่ะปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดีทั้งมี พระปรีชาสามารถนะคะด้านวิทยาศาสตร์ค่ะทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยให้ดีขึ้นค่ะบ่ว่าสิเป็นทั้งด้านทางเศรษฐกิจสังคมและทรงเป็น ผู้ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้อย่างดีค่ะเป็นที่ประจักษ์แก่ผองพสกนิกรเลยค่ะพี่แนน
ค่ะ